สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับการเรียนภาษาไทยกับคุณครูนงเยาว์ทองขาวนะคะ ในวันนี้เรายังเรียนรู้ในหน่วยที่ 19 เรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้จะให้นักเรียนฟังเพลงเรื่องอุ้ยคำแล้วจับคู่คำให้ถูกต้องนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะคะนักเรียน
อุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวบ่มี อยู่ตัวคนเดียว แมลงแดดอ่อน อุ้ยคำกำเคียว เกี่ยวผักบุ้งใส่บุ้งกลางนอ ตาก็ฟ้าก็ฟางหลังก็งุ้มก็กองอยู่กลางหนองจนมืดจนค่ำแล้วแกก็แบ่ง ผักบุ้งเป็นกำ ส่งขาประจำเลี้ยงตัวสืบมา อุ้ยคำเคยบอก เล่าความเป็นมา ลูกผัวก่อนหน้านั้นอยู่ตัวกัน แล้วมาวันหนึ่ง ผัวแกก็พลัน มาตายละกันเหลือเพียงลูกสาว แต่แล้วแหมบ่เมินมีเรื่องอืดเช้า ลูกสาวนี้ด้วยพ่อใจ อุ้ยคำเลยอยู่ คนเดียวเปลี่ยวได้ ทุกใจทุกกายพี่น้องบ่มี อุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวบ่มีเป็นดีเอ็นดูล้ำแรงนี้แดดอ่อน บ่หันอุ้ยคำ เคยมาประจำอุ้ยคำไปไหน หมู่ผักบุ้งยอดสมเศร้าศพบ่ไหวเป็นจะได้ไปแล้วอุ้ยคำ ฟ้ามืด วหมด ฟ้ามืดมัวมน เมฆฝนครึ้มดำ เมฆฝนครึ้มดำ เสียงพระอ่านธรรมขออุ้ยคำไปดี อุ้ยคำ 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 อุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกหัวบ่มีเป็นดีเอ็นดูลำแรงนี้แดดอ่อน บ่หันอุ้ยคำ เกยมาประจำอุ้ยคำไปไหน หมู่ผักบุ้งยอดทรงเศร้าศกบ่ไหวเป็นจะได้ไปแล้วอุ้ยคำ ฟ้ามืดมัวมน เมฆฝนครึ้มดำ เมฆฝนครึ้มดำ เสียงพระอ่านธรรมขออุ้ยคำไปดี
สวัสดีนะคะนักเรียน นักเรียนได้ฟังเพลงอุ้ยคำไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นไงคะเพลงอุ้ยคำเป็นเพลงของภาคเหนือนะคะนักเรียน ซึ่งนักเรียนลองฟังว่า ภาษาของทางภาคเหนือที่พูดนะคะ หรือ มาอยู่ในเพลงแล้วจะเป็นเพลงที่ฟังดูภาษาพูดของชาวเหนือจะนุ่มนวลอ่อนหวานนะคะ พูดจะช้าๆนะคะ เป็นเพลงที่เพราะๆมากๆน่าฟังใช่ไหมคะนักเรียน นะคะ จากที่นักเรียนได้ฟังไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ ว่าคุณครูจะมีแบบฝึกหัดแบบไหนนักเรียนทำนักเรียนลองไปดูกันนะคะ ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนจับคู่คำนะคะ ทางนี้จะเป็นภาษาถิ่นเหนือ ส่วนทางนี้จะเป็นภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ลองมาดูว่า อุ้ยคำ บอเมิน มะแลง โตยกัน บอมี ปอชาย ตุ๊กใจ ทางนี้จะแปลว่าอะไร อะไรที่แปลว่ายามเย็น ยาย ด้วยกัน ไม่นาน ผู้ชาย ทุกข์ใจ ไม่มี ลองดูนะคะ ถ้าคำไหนที่คิดว่าแปลอย่างเช่นอุ้ยคำ จะแปลว่ายามเย็นหรือแปลว่ายายหรืออะไรก็ตาม สมมุติว่าแปลว่ายายใช่ไหมนักเรียนก็โยงเส้น จับคู่มาให้เสร็จนะคะ บอเมิน บอเมิน อะไรคะ ไม่นานหรือว่าอะไรหรือเปล่า แมลง นะคะมาเลงหรือ เลงนะคะคำว่าเลงแปลว่ายามเย็นของภาคเหนือแล้วเราก็จับคู่มาแล้วอย่าลืมเขียนโยงเส้นให้มาให้เรียบร้อยนะคะและเมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืม ถ่ายรูปส่งให้กับคุณครูทางไลน์ด้วยนะคะและสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ